678 ธรรมเป็นปริตตะเป็นไฉน กุศลธรรม อกุศลธรรม และอัพยากตธรรม ที่เป็นกามาวจรทั้งหมด คือรูปขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นปริตตะ ธรรมเป็นมหคตะเป็นไฉน กุศลธรรมและอัพยากตธรรมที่เป็นรูปาวจร อรูปาวจร คือเวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นมหคตะ ธรรมเป็นอัปปมาณะเป็นไฉน มรรคและผลของมรรคที่เป็นโลกุตระและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัปปมาณะ 679 ธรรมมีอารมณ์เป็นปริตตะเป็นไฉน ธรรมคือจิตและเจตสิกเหล่าใด ปรารภปริตตธรรมเกิดขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์เป็นปริตตะ ธรรมมีอารมณ์เป็นมหคตะเป็นไฉน ธรรมคือจิตและเจตสิกเหล่าใด ปรารภมหคตธรรมเกิดขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์เป็นมหคตะ ธรรมมีอารมณ์เป็นอัปปมาณะเป็นไฉน ธรรมคือจิตและเจตสิกเหล่าใด ปรารภอัปปมาณธรรมเกิดขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์เป็นอัปปมาณะ